สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ เก้า กันยายน ถือว่าเป็นวันสิริมงคล แล้วก็เป็นวันแห่งการเริ่มต้นที่ดีมากเลย ในวันนี้เมื่อตอนเช้ากลุ่มหนึ่งนะคะ เอ่อ เราก็ได้ไปกันที่สถานที่ที่เราจะซื้อซึ่งเป็นสถานที่แห่งใหม่ของวัดพุทธวิหาร และหลังจากนั้นเราก็มากันที่เมืองซันโฟร์ดตรงนี้นะคะ ใกล้ๆเมืองฮาเลม มาที่ร้านอาหารไทยบันไดของคุณยาบแล้วก็ของคุณวันเพ็ญนะคะ และที่นี้เอ่อพระคุณเจ้าเอ่อพระสงฆ์นะคะสามรูปจากวัดพุทธวิหารก็ได้มาฉันเพลที่นี่ และหลังจากนั้นเราก็ได้มีการเอ่อพูดคุยกัน แล้วก็เอ่อหลวงพ่อก็ได้แนะนำกรรมการหรือว่าคนที่มีส่วนเอ่อซึ่งเป็นคล้ายๆหัวหน้ากลุ่มกิจกรรมนะคะแต่ละเมืองแต่ละเมือง และหลังจากนั้นก็ประมาณบ่ายสองครึ่งก็ไปที่เป็นสำนักงานเอ่อ Notary Public นะคะหรือว่า Notaris ภาษาดัตช์ไปเอ่อเซ็นสัญญา และพอหลังจากนั้นเราก็ได้เอ่อเป็นกรรมสิทธิ์ของสถานที่แห่งใหม่ตรงนี้ ซึ่งอยู่ที่ถนนเอ่อเลควาเจอร์ปาร์คนะคะเลขที่เจ็ดค่ะตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนเก่าๆ แล้วก็ตอนนี้เราได้ใบอนุญาตแล้วให้ทำเป็นโบสถ์หรือเป็นอาคารที่เราต้องการได้ ดิฉันปิติมากเลยนะคะ ส่วนตัวตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวัดไทยตอนนี้เอ่ออยู่ที่เมืองลันสเมียร์แล้วก็เป็นในลักษณะที่เป็นบ้าน แล้วก็คนเริ่มเอ่อคนคนมากันเรื่อยๆ มากันเรื่อยๆ จนมันเต็มจนตอนนี้แต่ตอนนี้เราได้ที่ใหม่นะคะ ในบริเวณหนึ่งไร่ แล้วก็จะมีการสร้างอาคารเป็นโบสถ์ต่อๆไปในอนาคตด้วย จากสองปีหกเดือนเก้าวัน หรือเท่าไหร่คะ <laughs> ประมาณประมาณนี้นะคะนั่นแหละที่ฉันตื่นเต้นจำไม่ได้นะเอ่อจนถึงณบัดนี้ทุกคนดีใจค่ะ เป็นที่ปิติยินดีก็จะได้มีสถานที่ที่จะทำอะไรก่อสร้างในอนาคตสำหรับลูกหลานเรา แล้วก็ของเราเองก็ได้ไปทำกิจกรรมกันเอ่อเพิ่มมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครเขาหรือไม่ต้องไปเสียค่าเช่าอะไรแต่อย่างใดนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ เดี๋ยวจะมีเอ่อเทศมหาชาติ แต่อันนั้นเราจะไปเช่าสถานที่อีกครั้งหนึ่งที่เอ่ออัมสเตอร์ดัมโนสแต่ว่างานทอดกฐินนะคะเอ่อออกพรรษาในนั้นเอ่อก็จะมีการจัดณสถานที่แห่งใหม่ ขอเชิญไปร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ